นี่เป็นการเดินทางมาเกาะยังเกาะแสมเกาะแสม เฮ้ยหาดแสมเกาะล้าน นี่เป็นการขับมอเตอร์ไซค์ ไต่ทางไปซึ่งระยะทางมันนี่ใหญ่มากเลย รอบๆทางนี่เป็นป่าอีกฝั่งนี่เป็นชายหาดทะเล ซึ่งคลื่นนี่แรงมากเลยทีเดียว ไต่หน้าผามา โอ้นี่โอ้มันส้นนะครับดีๆครับดีๆ หักศอกหักศอก นี่เป็นเสียงคลื่นซัดสาด ที่มองเห็นได้จาก บ้านของเรา ทางนี่ช่างวิบากเหลือเกิน ใส่ขี้ดินเขาเต็มตากูเลย เราจะมาหาบรรยากาศที่มันดีๆ มานั่งดื่ม นี่พบเจอแล้ว
น่านั่งตรงซีเมนต์นั่นแหละ
กูว่างั้นเลยตรงนี้นะ แต่ ต้องเดินลงมาดูก่อนว่าชายหาดนี่มัน มีความเข้มข้นทางคลื่น มากน้อยเพียงใด โอ้ยที่นี้เนี่ยมันน่าเล่นมากเลย นี่คือท้องทะเลที่ คลื่นเนี่ยมันมาสุดติ่งเลย นี่เป็นเรือ ไม่เห็น คลื่นวันนี้นี่แรงมากเลยทีเดียว รู้สึกว่า แรงมากเลย นี่ตีนของผมเนี่ยคลื่นได้มาเลย เต็ม นี่คือบักหมู นี่คือรถไถที่ไม่ได้เอามาไถนาแต่เอามาลากเรือ